กฎ3ข้อในการเฮ็ดเวียกหรือวาธุรกิจขอ้อแรกเลยคือยาขายในสิ่งทีเจ้าบได้ไซเอกและบอ,อินกับมันถ้ามือน,นี้เจ้าขายอย่างกระต่ามแต่กำลังที่จะมาเริ่มพิธุรกิจมาเปิดแบรนด์หรือมาสต็อกสินค้าหรือมาซื้ออย่างสิ่งนั้นเจ้าบอ,อินกับมันเจ้าบได้ไซมันแทะและเจ้าเจ้าบบได้เห็นผลดีอย่างในสินค้านั้นๆยาเอามาขายเพราะมันจะเห็นใดเจ้าไปบอรอด คนเฮานี่นะตัวไผ่กับตัวไดแต่เขาตัวตัวเองวะไดน้ำเสียงเขาจะออกสีหน้าเขาจะออกแววตาเขาจะออกเวลาลูกค้าถามว่าสินค้าตัวนี้ดีบอเขาจะตอบแบบบอรจริงใจแล้วลูกค้าสัมผัสได้เจ้าในจุดนี้และสิ่งที่สองคือยาเฮ็ดเวียกกับคนทีเขาบอได้หู้สึกว่าเขาเขาหลบข้าเจ้าเพราะว่ามือนี้ถ้าเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ใส่กระตามแต่แล้วเจ้านี่นะบอได้เขาหลบหัวหน้างานหรือว่าเจ้าเข้าไปเฮ็ดเวียกสิ่งนี้เพราะว่าเงินมี จุดประสงค์แนวอื่นที่โบได้เขาหลบจุดนั้นเจ้าโบได้เขาหลบคนอยู่ในองค์กรนั้นมันจะไห้เจ้าอยู่เจ้ากับโบมีความสุขเจ้าจะเป็นคนอาจจะอีโก้หลายหรือว่าอาจจะน้ำเต็มแก้วหรือว่าไผ่เว้ากับโฟังหรือว่าจะเฮ็ดให้ตัวเจ้าโบสามารถที่จะอยู่ในองค์กรนั้นมีความสุขอย่าเฮ็ดเวียกับคนที่เจ้าบอเขาหลบเด็ดค่ะถ้าเจ้าจะไปเฮ็ดเวียกับไผ่เจ้าต้องเขาหลบคนนั้นๆเจ้าต้องรู้สึกว่าคนนั้นเป็นคนที่เจ้ายากที่จะเข้าไปอยู่ในวงจรชีวิตลาวอยากที่จะเข้าไปเฮ็ด อยากที่จะเข้าไปอยู่ใกล้คนแบบนี้คอยหมักคนแบบนี้เป็นต้นแบบความคิดเป็นต้นแบบการกระทําเป็นคนที่คอยอยากที่จะเป็นในแบบอนาคตหรือเจ้าได้อย่างบางอย่างกับในสิ่งที่ไปอยู่ใกล้กับคนคนนี้นั่นแหละจะเหตุให้เจ้าได้ทั้งเงินได้ทั้งงานและได้ทั้งการเติบโตเอาไปต่อยอดอนาคตได้เนาะและข้อที่3ข้อสุดท้ายคือ,อยาตัวลูกค่ามื่อนี่เฮานี่นะ จงจริงใจกับลูกค้าและบริการลูกค่ายังตรงไปตรงมายังจริงใจเพราะว่าในยุคนี้นี่เป็นยุคโซเชียลมีเดียเนาะท้าเหิดดีคนที่ได้หับ,บริการที่ดีเขาเจ้าก็จะไปบอกต่อบอกต่อคนคนหนึ่ง แน่นอนค่ะเจ้ามีหมูจ้าข้าเจ้าก็จะไปบอกต่อโอ้หั่นนี่ดีเด้อบอกต่อข้าเจ้าก็จะมาซื้อกบเหาและหมูของหมูก็จะบอกต่อมาซื้อกบเหาทางกับกันท่ามื่อนี้เขาต่อแหลใส่ลูกค้าเขาบ่จริงใจกับลูกค้าเขาตัวเขาหนวลูกค้าลูกค้าก็จะไปบอกต่อสิ่งที่มันบด่ดีคือกัน และยิ่งสังคมออนไลน์ในยุคนี้ประจานกันง่ายเจ้าถ้าเขาเห็ดในสิ่งที่พิษในสิ่งที่บูถึกต้องอาจจะถึกประจานและอาจจะดับอนาคตไปก็ได้ฉะนั้นแล้วเวลาเห็ดหยางจงซื่อสัตย์กับลูกค้าซื่อกินบ่มดขดกินบ่มดนเนาะถ้าเมนไผ่ทีฟังตัวนี้แล้วหมักคลิปนี้พิมพ์คําว่าหมักไ้คูตุกตาได้เนาะแล้วเจอกันใหมในคลิปหน้าสบายดี